อพยพบทที่ 13 พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงถวายลูกหัวปีทั้งหมดแก่เรา คือทุกสิ่งของชนชาติอิสราเอลที่ออกจากครรภ์ครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ สิ่งนั้นเป็นของเรา โมเสสจึงกล่าวแก่ประชาชนว่า จงระลึกถึงวันนี้ที่พวกท่านออกจากอียิปต์จากแดนทาส เพราะพระยาเวห์ทรงนำท่านออกจากที่นั่นด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ ห้ามกินขนมปังใส่เชื้อ วันนี้ในเดือนอาบีบพวกท่านได้ออกไป พระยาเวห์ทรงนำท่านมาถึงแผ่นดินของคนคานาอัน คนฮิตไท คนอโมไรต์ คนฮีไวต์ และคนเยบุส นี่เป็นแผ่นดินที่ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่านว่า จะยกให้ท่าน มันเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ พวกท่านจงถือพิธีนี้ในเดือนนี้ จงกินขนมปังไร้เชื้อเป็นเวลา7 วัน และวันที่7จงมีเทศกาลเลี้ยงถวายเกียรติพระยาเวห์ จงกินขนมปังไร้เชื้อทั้ง7 วัน อย่าให้เห็นขนมปังใส่เชื้อ หรือให้เห็นเชื้อ ในทุกเขตของท่าน ในวันนั้นจงบอกบุตรของท่านว่า ที่ทำอย่างนี้ ก็เพราะเหตุการณ์ซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงทำเพื่อข้า เมื่อข้าออกจากอียิปต์ สำหรับท่าน พิธีนี้จะเป็นดังเครื่องหมายที่มือของท่าน และดังเครื่องเตือนใจที่หน้าผากของท่าน เมื่อพระธรรมของพระยาเวห์จะได้อยู่ในปากของท่าน เพราะพระยาเวห์ได้ทรงนำท่านออกจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ ฉะนั้นท่านจงรักษากฎเกณฑ์นี้ตามกำหนดทุกๆปี เมื่อพระยาเวห์ทรงนำท่านไปยังแผ่นดินของคนคานาอัน ดังที่ได้ทรงปฏิญาณไว้กับท่าน และบรรพบุรุษของท่าน พระองค์ได้ประทานแผ่นดินนั้นแก่ท่าน ทุกอย่างที่ออกจากครรภ์ครั้งแรกนั้น ท่านจงแยกถวายแด่พระยาเวห์ และลูกสัตว์หัวปีตัวผู้ทุกตัวที่เกิดจากสัตว์ใช้งานของท่าน ก็เป็นของพระยาเวห์ จงเอาลูกแกะไถ่ลูกลาหัวปี ถ้าไม่ไถ่ก็จงหักคอมันเสีย จงไถ่บุตรชายหัวปีทั้งหมดของท่าน และต่อไปภายหน้า เมื่อบุตรของท่านจะถามว่าทำไมจึงทำอย่างนี้ จงเล่าให้เขาฟังว่า พระยาเวห์ทรงนำพวกเราออกจากอียิปต์ คือจากแดนทาสด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ เมื่อพระทัยของฟาโรห์ดื้อไม่ยอมปล่อยพวกเราไป พระยาเวห์จึงทรงประหารลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ เพราะฉะนั้นข้าจึงถวายสัตว์ตัวผู้ทุกตัวที่ออกจากครรภ์ครั้งแรกแด่พระยาเวห์ แต่บุตรชายหัวปีทั้งหมดของข้า ข้าก็ไถ่ไว้ พิธีนี้จะเป็นดังเครื่องหมายที่มือของท่าน และดังสัญลักษณ์ที่หน้าผากของท่าน เพราะพระยาเวห์ได้ทรงนำพวกเราออกจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ เมื่อฟาโรห์ปล่อยประชากรไปแล้ว พระเจ้าไม่ได้ทรงนำพวกเขาไปทางแผ่นดินของคนฟิลิสเตีย แม้ว่าจะเป็นทางใกล้ เพราะพระเจ้าตรัสว่าเกรงว่าเมื่อประชากรไปเผชิญสงครามเข้า พวกเขาจะเปลี่ยนใจและกลับไปยังอียิปต์ พระเจ้าจึงทรงนำประชากรอ้อมไปทางถิ่นทุรกันดารยังทะเลแดง ชนชาติอิสราเอลก็ออกจากแผ่นดินอียิปต์ มีอาวุธพร้อมทำสงคราม โมเสสเอากระดูกของโยเซฟไปด้วย เพราะโยเซฟให้ชนชาติอิสราเอลสาบานเป็นมั่นเหมาะว่า พระเจ้าจะทรงเยี่ยมเยียนพวกท่านอย่างแน่นอน แล้วพวกท่านจงเอากระดูกของเราไปจากที่นี่ด้วย พวกเขาออกจากเมืองสุคตไปตั้งค่ายที่เอทาม ซึ่งอยู่ริมถิ่นทุรกันดาร พระยาเวห์เสด็จนำทางพวกเขาในเวลากลางวันด้วยเสาเมฆ และในเวลากลางคืนด้วยเสาเพลิง ให้พวกเขามีแสงสว่างเพื่อจะเดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พระองค์ไม่ได้ทรงให้เสาเมฆในเวลากลางวัน และเสาเพลิงในเวลากลางคืน คลาดจากเบื้องหน้าประชากรเลย